เออเรามาถูกทางปะวะ Google พาผมไปไหนเนี่ย สวัสดีเพื่อนร่วมเดินทางทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะออกเดินทางไปยังจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งปกติ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเวลาเราเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่านเนี่ย เราก็จะผ่านจังหวัดนครสวรรค์กัน เป็นประจำเลยเนาะ แต่ว่าไม่เคยเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะ ผมมีไปถ่ายงานที่จังหวัดนครสวรรค์ จริงๆก็คือเพิ่งถ่ายงานเสร็จที่ ไบเทคบางนาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องออกเดินทางไปถ่ายต่อที่นครสวรรค์ก่อนอื่นจ่ายตังค์ก่อน ครับ ครับ จ่ายตังค่าจอดรถเรียบร้อยนะครับ เราก็มา ออกเดินทางจากบางนามุ่งสู่นครสวรรค์กันเลยดีกว่า ซึ่งจากที่ดูคร่าวๆนะ เราจะใช้เวลาประมาณ สี่ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที โดยที่ผมจะไปถึงที่นู่นก็มืดพอดี แล้วก็ต้องเตรียมตัวถ่ายงานเลย ดังนั้นการท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์ของเราจะเริ่มต้น วันพรุ่งนี้แทนนะครับ มาดูกันว่าภายในหนึ่งวันเที่ยวนครสวรรค์ผมจะทำอะไรได้บ้างนะ ตอนนี้เรามา ออกเดินทางไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวทางแยกวรเชษฐ์นะครับ ก็ จังหวัดอยุธยาแล้วล่ะ ผมว่าขวามือเขียนว่าอยุธยาพาวเลียนนะ แยกวรเชษฐ์ เหลือระยะทางอีกหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ จากอยุธยา นี่ครับ ตอนนี้ น้ำมันเหลืออยู่แค่หนึ่งขีดนะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันหน่อยดีกว่า อียี่สิบสองร้อยครับ
ยี่สิบนะครับผม เหลืออีกเพียงแค่ สิบสอง นาที สิบสอง กิโลเท่านั้นนะครับ ขณะนี้เวลา หกนาฬิกาสิบสี่ นาที โอ้ เส้นทางตรงนี้ก็เป็นเหมือนกับทางในชุมชนเล็กๆนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับก็น่าจะเป็น ถนนที่เขากำลังจะขยายทางแล้วก็ทำใหม่ แต่ว่าวิวอะ โอ้โห ดูดิครับ รอบทางซ้ายขวา สวยมากๆเลยนะ แม้ว่าจะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่ตรงนี้ก็ตาม แต่ผมว่าวิวค่อนข้างจะแบบ สวยมากๆอ่ะ ยังไม่มีเสาไฟฟ้าเล็กๆอยู่ด้านข้างด้วย วิวมันกว้างใหญ่มากๆเลยครับเส้นนี้ มีความเขียวขจีของต้นไม้ ต้นหญ้าด้วยนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีภูเขาล้อมรอบ แต่ว่า วิวต่างๆเนี่ยก็ดูสวยงามเพลินมากๆเลยอะ ว่าแล้วผมก็ลองยืนให้ทุกคนได้เห็นวิว สุดลูกหูลูกตาแบบที่ผม ได้เห็นดูบ้างนะครับ ถนนโล่งมากๆ ขับขี่แบบสบายสบายเลย ยิงยาวยิงยาว และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงจุดที่จะต้องมารับจ็อบทำงานพิเศษแล้วนะครับ เฉพาะกิจที่นี่ เดี๋ยวเรามาจอดรถข้างในเลยดีกว่า
โอเคครับ ผมก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเข้าที่พักพร้อมกับเที่ยวกันต่อในวันพรุ่งนี้เช้ากัน
อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในที่พักที่มีชื่อว่า Château de Blair ฟังสำเนียงเหมือนภาษาฝรั่งเศส แต่จริงๆที่นี่มีภาษาไทยที่พักชื่อว่าหมีกอดหมอนนะครับ ราคาไม่แพงมาก ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะที่พักที่นี่ แต่ว่าเขามีน้ำเปล่า มีตู้เย็น มีโต๊ะทำงาน เอ่อ มี โซฟาที่นั่งตรงนี้ มีระเบียงอยู่ข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะ ก็คือตรงนี้ เขาเป็นที่อาบน้ำแบบ indoor แล้วก็ outdoor คือมีกลางแจ้งด้วยนะครับทุกคน แล้วก็กระจกในห้องน้ำนี่ใหญ่มากๆ ถือว่าคุ้มราคามากๆในราคาที่แบบไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ณ ตอนนี้นะ ตอนที่ผมมา ก็ใครสนใจอาจจะมาหาที่พักในนครสวรรค์แบบราคาไม่แพง ลองดูที่นี่เป็นตัวเลือกได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะออกไปทานข้าวแล้วพาทุกคนไปท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์กันครับ
และตอนนี้นะครับเราก็กำลังไต่ขึ้นไปบนระดับความสูง ขึ้นภูเขาไปยังวัดแห่งหนึ่งที่เราสามารถชมวิวของเมืองทั้ง เมืองจังหวัดนครสวรรค์ได้เลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูเส้นทางนะครับว่าเราจะต้องขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงบ้างโอ้โหดู เส้นทางเลี้ยวโยกไปโยกมา สนุกไปอีกแบบนะครับแต่ก็ใช้ความเร็วในแบบที่พอดีนะไม่ต้องไม่ต้องเร็วมาก ประมาณห้าสิบเนี่ยก็ยังพอไหว
เราก็มาถึงกันที่วัดคีรีวงศ์กันแล้วนะครับ ข้างหลังของผมก็มีพระพุทธรูปนะ เป็นสมเด็จพระพุทธ ชินสีห์ส่วน ทางซ้ายมือ ที่ผมกำลังจะเดินไปนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียกว่าเคยเป็นแลนด์มาร์คทางด้านวัดนะครับ ก็คือพระจุฬามณีเจดีย์ โอ้มาเห็นด้วยตาตัวเองนี่สวยงามมากเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในและเก็บภาพมาให้ทุกๆคนได้รับชมกันนะครับ
เราไปชมวัดกันเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้มาลองดูหอชมเมืองของเทศบาลนครสวรรค์บ้างนะ สวัสดีครับ
กี่ท่าน
ท่านเดียวครับ
ยี่สิบ คือลิฟต์แล้วไปชั้นเก้านะคะ
ชั้นเก้านะครับ เอาละครับเราก็มาเที่ยวที่ อุทยาน สวนสวรรค์ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูอีกหนึ่งที่นะครับ ที่น่าไปมากๆ คือสถาปัตยกรรมของเขาสวยดี แต่จะเป็นอะไรที่ไหนยังไงเนี่ยอีกสิบสองนาทีเราได้รู้กัน อ๋อ ถนนทางนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเส้นทางตรงนี้ คือ เขาน่าจะไปจุดที่ผมจะไปเนี่ยได้หลายทางนะ เออเรามาถูกทางเปล่าวะ Google พาผมไปไหนเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันไม่น่าใช่นะ มาอยู่ในกลางป่า <laughs> พามาไหนก็ไม่รู้ผมว่าน่าจะเป็นทางนู้นมากกว่า <laughs> เอฟ ซี ข้างหน้าผมอาจจะหลงเหมือนกัน รถกรุงเทพนะครับ น่าจะโดนพา Google เออน่าจะโดน Google พามาเหมือนกัน ผมเดาว่าน่าจะทางนี้ล่ะ โอ้ลานสวรรค์นคร อืม เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ห้ามรถทุกชนิดเข้าก่อนได้รับอนุญาต Alright โอ้ มาถึงละ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงห้าสิบเจ็ดนาทีแสงพระอาทิตย์กำลังสวยเลยไม่ร้อนด้วย เมื่อตอนที่เราไปอุทยานสวรรค์นะครับร้อนร้อน แต่ที่นี่บรรยากาศดีเลยเราไปดูกันดีกว่า
และสถานที่ที่เรามานะครับก็มีชื่อว่าพาสานนั่นเอง ก็ ทางซ้ายมือและขวามือนะครับเป็นจะเป็นแม่น้ำน่านกับแม่น้ำปิงเนาะ ไหลมาบรรจบรวมกันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่เบื้องหน้าตรงโถงขวามือที่เราเห็นนะครับผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโถงหรือว่าสะพานหรืออะไรดีแต่ มันมีลักษณะทรงเป็นเหมือนน้ำหรือว่าท้องปลาวาฬ อะไรทำนองนั้นนะครับเป็นแหล่งที่อาคารสัญลักษณ์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ บนนั้นเขาจะมีเขียนด้วยล่ะว่า พาสาน แต่แสงตรงนี้สวยมากๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า ตรงนี้นะครับก็จะมีทางเดินขึ้นมาด้วยเนาะมีขึ้นไปข้างบน แล้วก็มีเดินลงไปข้างล่าง เราก็ได้ไปดูสถานที่ท่องเที่ยวอีกสองจุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็คงต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้มาจนถึงตอนจบนะครับทริปหน้าอยากจะให้ผมไปที่ไหนคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะแล้วยังไงอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ